เจริญสุข เจริญพร ศรัทธาสาธุชน ญาติธรรม กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้วันพระ ขอนำภาพบรรยากาศวันที่ฝนตก น้องไก่ น้องเหมียว ออกมาด้านนอกกันทำไม มาด้านนอกกันทำไมลูก หืม มาอยู่ในวัดสิลูก อยู่ในวัด ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะ เข้าไปในวัดเร็ว เข้าอยู่ข้างในนู้น ไปเร็ว ตรงนี้อยู่ไม่ได้ครับ นี่เป็นทุ่งนาเขาเนี่ย ถ้าออกมาบ่อยๆ เดี๋ยวหน้าก็จะเคยแหละ เดี๋ยวข้าวเขาออกรวงออกเมล็ด จะไปจิกข้าวเขากินไม่ได้ลูกนะ ไปเร็ว เข้าข้างในเร็ว เข้าไปข้างในครับ เข้าไปข้างในครับ มีเหมียวมาด้วยไหมลูก เหมียวตามมาด้วยเหรอ ตามปู่มาทำไมลูก เข้าข้างในเลย ฝนตกซิ่วๆ ลูก ฝนตกปรอยๆ หลวงปู่มาดูไก่ครับ หลวงปู่มาดูไก่เร็ว ไก่ห้ามออกมา ไก่ห้ามออกมาครับ <laughs> ครับ ตรงนี้ก็ล้อมตาข่ายไว้แล้ว ไม่ให้เขาออกข้างนอกนะ แต่เขามาอออยู่ประตูนี่ ตรงประตูทางเข้าที่มีรถเข้าออกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไม่ปลอดภัยนะ ไม่ปลอดภัยทั้งเหมียวทั้งไก่ รถราก็จะมาวิ่งมาเฉี่ยวมาชนมาทับเขาได้นะครับ อันนี้ก็เลยมาต้อนไก่เข้าข้างในนะ ฝนตกแล้ว ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เขา ดูแลความปลอดภัยกับชีวิตน้องเหมียวน้องไก่ และพืชไร่ของชาวบ้านชาวสวนด้วยนะ ฝนตกแล้ว ฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นอีกแล้วครับ ต้องเก็บต้องทำในโอกาสต่อๆ ไปครับ ฝนตก แต่น้ำไม่เยอะนะ เพราะตกไม่มาก ตกปรอยๆ ตกปรอยๆ นะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆ ท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ วันนี้ ถ้าฝนหยุด ก็จะได้ทำงานต่อนะ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ ยังไม่สะดวกที่จะเก็บใบไม้ใบไร่ เก็บกิ่งไม้กิ่งไม้ที่ร่วงหล่นลงมานะ ก็เลยมาดูแลน้องไก่ไม่ให้ออกไปข้างนอกเท่านั้นนะ ครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ